เดี๋ยวแก้วเจ้า พี่น้อยแท้มันจำสามคำกับเบิดเลย
หลายเดือนเผ็ด จับนิดหน่อย
นี่ละครัวยายอ้อย คนหลาย ปลามันหน่อย
อันถ้วยเก่าเด้อ้อย
ก็นี่เด้
ถ้วยมันขึ้นหลายๆไหม
ง่ายเลยแล้วนี่
ปลามาแล้ว มา เข้ากล้องมากิน ซิมเบิ่งหน่อยนึง
เฮ็ดหยังสู่กิน ถามเฮ็ดหยังสู่กิน บ่ได้ถามว่าคั่วปลา
ปลา
หยัง
นึ่งปลา
คือเสียงจั่งซั่น
นึ่งปลา
เออ ผมจะชัดแน่ ปลาหยังแน่นี่ ปลาดุก
ปลาดุก ปลานิล
มันสูตรใดนี่ สูตรโบราณ
สูตรโบราณด้วย สูตรไหนอีก
นี่ครับ ยายอ้อยมื้อนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดนึ่งปลาสู่กิน ให้ช่วงเช้าๆ นี่ก็ 6 โมงปลาย อากาศเย็นๆ ครับ โอ้ หนาว ที่ภาคเหนือครับ เอ้ย ครัวบ้านๆ ครับ เฮ็ดแบบชั่วคราว เพราะว่าตอนนี้กำลังสิเฮ็ดครัวใหม่ครับ <laughs> เฮ็ดแบบกลางเดิ่นเลยมื้อนี้ ปลาดุก อุ๊ย เย็น มือแข็งครับ มาเจอกับครัวบ้านๆ ของยายอ้อย <coughs> ตอนเช้าๆ ครับ นี่เป็นนึ่งปลา โอ้ย ปลาดุก ปลานิล นี่ครับ ผักฮองก้น ไก่สุกแล้วครับ โอ้ โอ้ บ้าน เว้ย เฮ็ดชั่วคราวไว้ก่อนครับ สิมาเฮ็ดครัวใหม่ นึ่งปลาพี่น้อง นึ่งปลามื้อนี้ จัดไปเลยครับพี่น้อง สูตรโบราณ สูตรยายอ้อย สุกแล้วติ
สุกแล้วปะเนี่ย
ลองดู
สุกแล้วล่ะ ปลากระเปื่อยอ่ะ
โอ้ เต็มหม้อเนี่ย มีตัวใหญ่เนาะ ครัวยายอ้อย เตาฟืนธรรมชาติครับ นั่งผิงไฟก่อนหนาว นั่งเฝ้ายายอ้อยก่อน ครัวบ้านๆ แล้วติ
แล้วแล้ว
มาได้เบิ่งดู ไป กินข้าวต้นสันได้แก้วเฮ็ดไปแล้วนี่
เฮ็ดแล้ว
แก้วสูตรได้อีก
โบราณนั่นล่ะ
เออ ส้นกล้องคน เดี๋ยวเบิ่งดู เทออกเบิ่งดู ยังแน่นี่ จะแซ่บบ่ มาครับพี่น้อง กินข้าวเช้า เฮ้ย สุกดีบ่ เที่ยงดู เออ สูตรยายอ้อย นึ่งใส่หยังกะลำ เต้ ถามหยังก็บ่ปากเนาะ เอ้ย เดี๋ยวแก้วเจ้า พี่น้อยแท้ มันจ้ำสามคำก็เบิดเด้อ
หลายเดือนเผ็ด กับนิดหน่อย
นี่ละครัวยายอ้อย คนนี่หลาย ปลามันนิดหน่อย
อันถ้วยเก่าเด้อ้อย
ก็นี่เด้
ถ้วยมันขึ้นหลายๆ ไหม
โอ้ย คือให้เธอตัวนี้
นี่
โอ้ย คือให้เธอ สูตรหยังนี่ เกียรติชูรส น้ำปลา น้ำปลาชูรส ขาบ่เคยปาก มาเลยครับพี่น้อง กินข้าว 8 โมงพอดี เปิดก็เปิดดังดัง ทีวีก็ได้ ยามมื้อคืนนี่นอนก็บ่หลับ เอ้ย นี่ครับสูตรยายอ้อย นึ่งปลาสูตรยายอ้อย